แก้วน้ำยุคกันนี้เลยนะ ยุคโรมันโอเคสวย ตอนนี้ก็บวกมา600กว่าแล้วนะเหลืออีก4หมุนเหลืออีก3หมุน3หมุนสุดท้ายโอเคสวย ตอนนี้ก็คูณเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
สวัสดี วันนี้ก็มาเจอกันกับเจ้านินจาชาแนลนะทุกคนวันนี้มาอยู่กันหน้าเกมชาวแอคกาดพังงาดนะ วันนี้จะมาจัดให้ดู งามๆหยดย้อยแม่ชะม้อยคอยถูกติกเลยนะจ๊ะโอเค วันนี้จะมาจัดงามๆให้เห็นเลยว่า ทุนเราขนาดไหนวันนี้มาทุนก็บวกเกมอะไรไม่บอกกันไปดูที่ในช่องได้นะบวกมาจัดๆเลย ก่อนจะไปรับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะที่สำคัญ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะทุกคน โอเคเรา จะมาจัดเบส40ให้ดูกันยาวๆเลย ทุนเยอะอย่าไปสนใจมันเลยนะ ก็ทุนเยอะไปอย่างนั้นแหละ เข้าใจว่า โอเค สวยงามเบ็ด40นะทุกคน เข้าแบบไม่ทันทั้งตัวแล้วเข้า5ตัวนะช็อตนี้เรามา14หมุน โอเค เดี๋ยวจะดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ สวย ขอเป็น เจแถวแรกโอ้โหไม่มานะโอเคช็อตนี้เรามา240เป็นยังไงเป็นยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจจัดคลิปเด็ดงามๆมาให้ดูกันทุกวันนะกับช่วงเวลาแตกไม่แตกมันดูกันได้นะทุกคน สวย อะไรลงมาอีก บ้า เขาท่าไว้เฮ้ย ไม่น่ามีอะไรต่อแล้วนะทุกคน โอเค ก็จัดมา224บ้า เสียดายนะ เสียดายเรียกอะไรวะ ถังใส่น้ำนะประมาณนั้น นี่แก้วน้ำ แก้วน้ำยุคกันนี้เลยนะ ยุคโรมัน โอเคสวย ตอนนี้ก็บวกมา600กว่าแล้วนะเหลืออีก4หมุนเหลืออีก3หมุน3หมุนสุดท้ายโอเคสวย ตอนนี้ก็คูณเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้
คูณ3มานะไม่ไหล นี่นะโอเคคูณ12เข้าไปแล้วขอไหลอีกทีนึงสวย โอเคเรามา จัดมา720ช็อตนี้รางวัลก้อนโตมาสวยๆงามๆเลยนะทุกคนโอเค จัดมา 832.00 น.อีกแล้วครับท่านโอเคเลยอีกหนึ่งหมุนไปกันชมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันด้วยนะทุกคนโอ เคหมุนสุดท้ายละ อีกไหลนึง ไม่มานะ โอ้โห ช็อตนี้ก็ล่อมา 1,696.00 น.นะจ๊ะกับ scatter 5ตัว โอเคก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน จุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่
Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung, dadi suwung telak garing rasane kaya lagi digulung. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung.